สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะ มาอาสอนการดู หมายเลขตัวถังของรถ โตโยต้า ออติส ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม อ่ะโซนนี้เรามาดูหมายเลขตัวถังอยู่ตรงไหนนะครับผมมาดูกัน ปกติแล้วหมายเลขตัวถังนะครับจะอยู่ด้านหน้าเนาะ แต่ว่า จะอยู่ตรงนี้ครับผมพี่หลงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังหน่อยอ่า อยู่ตรงนี้นะครับผมเราจะให้เห็นของลูกค้าไม่ได้อ่า โอเคเอากล้องกลับไป อ่าตรงนี้คือตำแหน่งของหมายเลขตัวถังอ่ะเราลองมาดูด้านหน้ากัน ดูด้านหน้า ไม่มีนะครับผม แต่ย้ายไปอยู่ด้านหลังแล้ว หมายเลขตัวถังจะอยู่ตรงนั้นส่วนหมายเลขเครื่อง หมายเลขเครื่องเดี๋ยวเราจะทำวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แซนโต้ด้วยกดติดตามให้แซนโต้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีข่าวสารดีๆจะอัปเดตลงให้ ได้ทราบกันนะครับผม